วันนี้ น้องทิตาจะพาทำอะไรลูก
ขูดสี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ขูดสี
คือสี อ่าลองทำยังไงคะทำให้เพื่อนๆดูหน่อย อ้าว ก็เป็นการระบายสีด้วยไม้จิ้มฟัน อ่าใช้ไม้ อ่าขูดขูดสีเป็นการขูดขูดสี อ่าขูดขูด อืมไปดูหน่อยสิ โอ้ เราจะขูดกัน ให้สวยงามไปเลย อ่าเคาะเคาะเคาะออกมา ระบายยังลูก อ้าว อืม อ๋อต้องระบายสีแบบนั้นเหรอ อืม อ่าขุดไปขุดไป ขูดสีขูดสี ขูดให้สีออกมา สวยไหม เสร็จยังคะ โอ้ ขูดไป อืม อ่า